CMG Podcast
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พนการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง อี พี ที่หกสิบมาติดตามกันต่อนะครับว่าจะเกิดเหตุอะไรบ้างกับสองเมืองนี้ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับตอนเมืองเสฉวนและเมืองฮันเต๋งขณะนั้นเตียวล่อผู้เป็นเจ้าเมืองฮันตงแจ้งไปว่าโจโฉมีชัยชนะแก่ม้าเฉียวมีใจกำเริบใหญ่หลวงนักกลัวจะยกมาทำอันตรายแก่เมืองฮันตงจึงให้หาคนทั้งปวงเข้ามาปรึกษาถึงมาตรการที่จะป้องกันการรุกรานจากโจโฉเงียมเผาจึงว่าเมืองฮันตงมั่นคงบริบูรณ์ก็จริงแต่ก็ยังหาเท่าโจโฉไม่อันหนึ่งม้าเฉียวซึ่งแตกโจโฉมาบัดนี้ก็จะมาอาศัยเราเห็นว่าโจโฉจะยกมาตีเมืองเราเป็นมั่นคงขอให้ท่านไปตีเอาเมืองเสฉวนทั้งสี่สิบหัวเมืองให้ได้ก่อนกำลังเราจะได้มากขึ้นเตียวล่อได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงสั่งให้หาเตียวโอยเข้ามาปรึกษาซึ่งจะคิดอ่านยกทัพไปตีเมืองเสฉวนฝ่ายเล่าเจี้ยงเจ้าเมืองเสฉวนครั้นรู้ข่าวว่าเตียวล่อคิดอ่านตระเตรียมกองทัพจะยกมาตีเมืองของตนจึงให้หาบรรดาขุนนางมาปรึกษาเตียวสงผู้เป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งจึงกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าจะอาสาถือหนังสือไปว่ากล่าวให้โจโฉยกกองทัพมาตีเมืองฮันตงถ้าเมืองฮันตงเป็นศึกรบติดพันอยู่แล้วก็เห็นจะไม่ยกกองทัพมาทำอันตรายแก่เราได้เล่าเจี้ยงเห็นชอบด้วยจึงจัดแจงแต่งเครื่องบรรณาการกับหนังสือฉบับหนึ่งให้แก่เตียวสงเตียวสงก็ลอบเขียนแผนที่เมืองเสฉวนอย่างละเอียดแล้วก็ไปเมืองฮูโตผ่านเมืองเกงจิ๋วไปฝ่ายเตียวสงเมื่อไปถึงเมืองฮูโตแล้วคอยอยู่สามวันจึงได้พบโจโฉเตียวสงคำนับโจโฉและส่งหนังสือพร้อมเครื่องบรรณาการให้โจโฉจึงถามเตียวสงว่าเล่าเจี้ยงนายท่านนั้นทำไมจึงไม่ได้ส่งบรรณาการมาหลายปีแล้วเตียวสงจึงว่าเมืองเสฉวนไกลกันดารและหัวเมืองทั้งหลายก็ยังไม่ราบคาบกลัวโจรร้ายจะเข้าช่วงชิงเครื่องบรรณาการกลางทางจึงไม่ได้ส่งมาโจโฉจึงตวาดเอาว่ากูเที่ยวปราบปรามหัวเมืองทั้งปวงราบคาบแล้วโจรที่ไหนยังมีอยู่อีกเล่าเตียวสงจึงว่าทิศใต้นั้นมีซุนกวนทิศตะวันตกเล่าก็เล่าปี่ทิศเหนือนั้นก็เตียวห่อเมื่อข้าศึกของท่านยังอยู่รอบตัวชนี้เหตุไฉนจึงว่าปราบปรามหัวเมืองราบคาบแล้วโจโฉได้ยินดังนั้นก็โกรธพิจดูรูปร่างเตียวสงเห็นหยาบช้ามิชอบอัธยาศัยก็ลุกเข้าเสียข้างในและสั่งให้ทหารเอาตะบองไล่ตีเตียวสงออกไปเสีย เตียวสงวิ่งหนีออกมาจัดแจงตัวรีบหนีไปในเวลากลางคืนจึงคิดว่าตัวกูจะเอาเมืองเสฉวนมาออกแก่โจโฉควรหรือมาทำหยาบช้าต่อกูอีกเล่าเมื่อกูจะมาก็ได้ว่าแก่เล่าเจี้ยงเป็นข้อใหญ่และบัดนี้มิสมเหมือนปากว่าจะกลับไปคนทั้งปวงก็จะหัวเราะเยาะเล่นผิดก็จะไปหาเล่าปี่ณเมืองเกงจิ๋วฟังแยบคายเล่าปี่จะคิดดีร้ายประการใดจะได้คิดอ่านผ่อนผันเมื่อภายหลัง เตียวสงคิดแล้วก็ขับม้าพาทหารรีบไปเมืองเกงจิ๋ว ฝ่ายคงเบ้งเมื่อรู้ข่าวว่าเตียวสงกำลังเดินทางมาหาเช่นนี้ก็ส่งให้จูล่งไปรับเตียวสงเข้ามาพำนักที่ตึกรับแขกเมืองโดยมีกวนอูคุมทหารร้อยนายมาคอยต้อนรับเตียวสงก็หยุดพักอยู่ที่นี่หนึ่งคืน ครั้นเวลารุ่งเช้า กวนอูและจูล่งก็พาเตียวสงเข้าไปพบกับเล่าปี่คงเบ้งและบางทอง เล่าปี่ก็จัดแจงให้เตียวสงนั่งที่สมควร แล้วแต่งโต๊ะเลี้ยงพูดจากันตามประเพณีเตียวสงเห็นเล่าปี่พูดจาแต่เนื้อความอื่นมิได้ว่าเนื้อความถึงเมืองเสฉวนแล้วรู้ว่าเมืองเกงจิ๋วนี้ก็ถูกซุนกวนเขาทวงคืนอยู่เนืองๆก็สงสารแต่เตียวสงก็ยังไม่ได้กล่าวความใดๆออกมา ครั้นเตียวสงอยู่เมืองเกงจิ๋วได้สามวันเตียวสงก็ลาเล่าปี่กลับเมืองเสฉวน เล่าปี่ก็คุมทหารออกไปส่งถึงนอกเมืองแล้วก็ให้แต่งโต๊ะเลี้ยงเตียวสงเห็นเล่าปี่ยกย่องให้เกียรติตนเช่นนี้ก็เอ็นดูจึงกล่าวขึ้นว่าในตอนแรกข้าพเจ้าก็ปรารถนาจะยกเมืองเสฉวนให้แก่โจโฉ แต่โจโฉอ้างศัตรูแผ่นดินนั้นโอหังถือว่าตัวดีลบหลู่ผู้มีสติปัญญาเสียข้าพเจ้าจะยกเมืองเสฉวนให้ก็หาต้องการไม่ข้าพเจ้าจึงแวะมาหาท่านหวังจะบอกเนื้อความทั้งนี้แม้ท่านปรารถนาจะเอาเมืองเสฉวนจริงแล้วข้าพเจ้าจะรับเป็นธุระทำการข้างในมิให้ขัดสน เตียวสงพูดเสร็จแล้วก็แหวกอกเสื้อชักเอาแผนที่เมืองเสฉวนส่งให้เล่าปี่แล้วว่าท่านไม่เข้าใจทางที่จะไปเมืองเสฉวนนั้นก็จงดูในแผนที่นี้เถิดอันหนึ่งในเมืองเสฉวนนั้นเพื่อนรักของข้าพเจ้ามีสองคนชื่อหวดเจ้งกับเบ้งตัดสองคนนี้ไว้ใจได้ ข้าพเจ้าจะไปว่ากล่าวเห็นจะไม่ขัดถ้าบุคคลทั้งสองนี้มาถึงท่านแล้วจงปรึกษาหารือกันเถิด เตียวสงว่าดังนี้แล้วก็คำนับลาไปคงเบ้งก็ให้กวนอูคุมทหารไปส่งทางประมาณร้อยเส้นแล้วก็กลับมา ครั้นเตียวสงกลับมาถึงเมืองเสฉวนแล้วก็แวะเข้าไปปรึกษากับหวดเจ้งและเบ้งตัดถึงการที่จะสมคบกันยกเมืองเสฉวนให้กับเล่าปี่ก่อนที่เตียวสงจะเข้าไปหาเล่าเจี้ยงเล่าเจี้ยงจึงถามเตียวสงว่าท่านไปเมืองหลวงได้ข้อราชการประการใดบ้างเตียวสงจึงว่า ข้าพเจ้าไปเมืองหลวงนั้นหวังจะป้องกันอันตรายมิให้มาถึงเมืองเราก็ไม่สมความคิดด้วยโจโฉนั้นเป็นศัตรูแก่แผ่นดินขอให้ท่านคิดอ่านเป็นไมตรีกับเล่าปี่จะดีกว่าเล่าเจี้ยงจึงว่า อันท่านว่าทั้งนี้เราก็เห็นด้วยแต่เราจะให้ผู้ใดไปเจรจาเพื่อทำไมตรีกับเล่าปี่ได้เล่าเตียวสงจึงว่า ซึ่งจะให้ถือหนังสือไปถึงเล่าปี่นั้นเห็นแต่หวดเจ้งกับเบ้งตัดสองคนนี้จะได้ราชการเป็นมั่นคง เล่าเจี้ยงได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วยแล้วให้หาหวดเจ้งกับเบ้งตัดเข้ามาแล้วให้แต่งหนังสือขอถึงเล่าปี่ให้ช่วยยกทัพมาโจมตีเตียวล่อเจ้าเมืองฮันตง ครั้นแต่งหนังสือเสร็จแล้วก็ส่งให้หวดเจ้งเพื่อถือไปหาเล่าปี่แล้วให้เบ้งตัดคุมทหารห้าพันนายยกออกไปรอรับเล่าปี่อยู่กลางทาง ขนาดนั้นอุยกวนกับอองลุยก็เข้ามาเตือนไม่ให้เล่าเจี้ยงไว้ใจเล่าปี่แต่เล่าเจี้ยงก็หาได้เชื่อในคำเตือนของที่ปรึกษาทั้งสองคนนี้ไม่ซ้ำร้ายก็ยังสั่งให้ทหารเอาตัวของอองลุยกับอุยกวนออกไปเสียจากที่นั้นด้วย ครั้นหวดเจ้งมาถึงเมืองเกงจิ๋วเล่าปี่ก็แต่งโต๊ะเลี้ยงหวดเจ้งตามประเพณีหวดเจ้งก็กล่าวกับเล่าปี่ว่าซึ่งท่านจะคิดทำการไปเบื้องหน้านั้นข้าพเจ้าจะทำนุบำรุงให้สำเร็จถึงจะตายก็ไม่เสียดายแก่ชีวิตเลยเล่าปี่ก็ยกมือขึ้นคำนับว่าขอบใจท่านหนักหนา ครั้นเสพสุราแล้วคงเบ้งก็จัดแจงที่อยู่ให้แก่หวดเจ้งอาศัยตามสมควร เล่าปี่ก็ปรึกษาคงเบ้งถึงการที่จะเกณฑ์กองทัพยกไปเมืองเสฉวน คงเบ้งจึงว่าเมืองเกงจิ๋วนี้สำคัญนักจำจะต้องให้คนอยู่รักษาไว้จงดี เล่าปี่จึงว่าถ้ากระนั้นตัวข้าพเจ้ากับบังทองอุยเอียนฮองตงจะคุมทหารยกไปเมืองเสฉวนตัวท่านกับกวนอูเตียวหุยจูล่งจงรักษาเมืองเกงจิ๋วเถิดคงเบ้งก็รับคำ เมื่อได้ฤกษ์ดีแล้วเล่าปี่ก็ยกทัพออกจากเมืองเกงจิ๋ว แล้วก็ได้พบกับกองทัพของเบ้งตัดที่รอรับอยู่เบ้งตัดจึงให้คนถือหนังสือไปแจ้งแก่เล่าเจี้ยง เล่าเจี้ยงแจ้งดังนั้นก็จัดทหารสามหมื่นแพรอย่างดีบรรทุกเกวียนสามเล่มกับสิ่งของเงินทองและเสบียงอาหารเป็นอันมากยกออกจากเมืองรีบไปคอยรับเล่าปี่ณเมืองโปยเสียโดยไม่ฟังคำทัดทานของขุนนางและที่ปรึกษาบางนาย เมื่อเล่าปี่และเล่าเจี้ยงได้พบกันแล้วต่างคนต่างคำนับกันตามประเพณีพี่น้องพูดจาปราศัยเล่าความทุกข์ยากแต่หลังให้ฟังทุกประการจากนั้นเล่าเจี้ยงจึงให้แต่งโต๊ะเชิญเล่าปี่กินอยู่เสพสุราด้วยกันเป็นผาสุก จนเวลาพลบค่ำแล้วเล่าปี่ก็คำนับลาเล่าเจี้ยงกลับไปค่าย ฝ่ายเล่าปี่เมื่อกลับมาถึงค่ายบางทองก็เข้ามาสนทนาด้วยว่าข้าพเจ้าคิดว่าขอให้ท่านเชิญเล่าเจี้ยงมากินโต๊ะที่ค่ายของเราเราจะให้ทหารจับตัวข้าเสียแล้วจึงยกเข้าไปตีเมืองเสฉวนก็จะได้โดยง่ายจะมิดีหรือ แต่เล่าปี่ก็มิยอมกระทำตามด้วยกลัวที่จะเป็นการผิดประเพณีที่ตีชิงเอาเมืองของบุคคลร่วมแซ่เดียวกัน ครั้นรุ่งเช้าเล่าปี่ก็เข้าไปกินโต๊ะกับเล่าเจี้ยงอีก บางทองจึงกระซิบกับหวดเจ้งว่านายเราถือความซื่อตรงมิได้กระทำตามคำเราถึงนายจะถือความสัตย์อยู่ เราจะคิดทำการเอง จึงสั่งให้อุยเอียนแซงไปแสดงการรำดาบต่อหน้าเล่าปี่และเล่าเจี้ยงเพื่อที่จะหาโอกาสสังหารเล่าเจี้ยง แต่อุบายในครั้งนี้ของบังทองก็ต้องล้มเหลวเนื่องจากบรรดาขุนนางของเล่าเจี้ยงรู้ทันจึงได้ส่งขุนนางของเมืองเสฉวนออกมารำดาบกับอุยเอียนด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้อุยเอียนทำการได้ถนัด เล่าปี่เห็นเหตุการณ์เป็นไปเช่นนั้นก็ตวาดไล่อุยเอียนส่วนเล่าเจี้ยงก็ตวาดใส่ทหารของตนสองพี่น้องแซ่เล่าจึงเสพสุราร่วมกันจนใกล้พลบค่ำเล่าปี่ก็พาเล่าเจี้ยงกลับไปค่ายและบริพาทบังทองผู้เป็นต้นคิดถึงการลอบสังหารเล่าเจี้ยงอย่างหนัก เล่าปี่กับเล่าเจี้ยงร่วมกินโต๊ะเสพสุราด้วยกันทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งม้าใช้ก็นำความมารายงานว่าเตียวล่อจะยกทัพมาตีด่านแฮบังกวนอันเป็นด่านสำคัญของเมืองเสฉวนเล่าเจี้ยงจึงอ้อนวอนให้เล่าปี่ยกทหารไปป้องกันเตียวล่อเล่าปี่ก็รับคำแล้วยกทหารไปตั้งค่ายณด่านแฮบังกวนส่วนเล่าเจี้ยงก็ยกทัพกลับเมืองเสฉวน เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับใน อี พี หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ